สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่ง อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวความรักหรือความสัมพันธ์ในลักษณะไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข อี พี คลิปก็ดี นาทีคลิปก็ดี หรืออะไรก็ดีที่เกี่ยวกับหัวข้อคลิปก็ดีนะคะ ใดๆแล้วก็บุญสัมพันธ์ทำงานนะคะ ถ้าอยากให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็น้อมรับคำทำนายไปโดยการจิ้มหัวใจในคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจสองดวงใต้คลิปคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่เอ่ออยากสนับสนุนช่องเรานะคะ ก็สามารถกดเป็นปุ่ม Super Thanks นะคะมาได้ แล้วก็ใครที่ support กันด้วยการ กดติดตามช่องอยู่แล้ว แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้แก่ทุกคลิปวิดีโออยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับทุกท่าน มีความรักที่ดีๆ ความรักที่สมหวังกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณใน อี พี นี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเขาเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคุณ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่เล่าเรื่องราวนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเขาแล้วก็ตัวคุณไปควบคู่กันนะ ก็จะใช้ไพ่ทั้งหมดฝั่งเขาแปดใบฝั่งคุณแปดใบนะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวนะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ณ ตอนนี้หรือก่อนหน้านี้หรือสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วนะกัน เอ่อ แล้วกันนะคะ ก็ <coughs> ต้องขออนุญาตบอกมาณที่นี้นิดนึงก็ อืม หลายๆคนเนาะ โบเห็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะ หูดูดาวมากเลยนะ บางคนแบบทั้งดาว ทั้งดิ่ง ทั้งแบบ negative ทั้งแบบ อันเนี้ยโบต้องขออนุญาตบอกนิดนึงว่า อืม เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้น หรือว่าอะไรพลังงานลบๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราอะ ถ้าเรายังไปแบบพยายามแบบ จดจำมันหรือดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตอะ เราก็ไม่สามารถเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆได้เลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันนะคะ ก็พยายามโบอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่า เอ่อ ก็ได้แค่อ่านอะ <laughs> ได้แค่อ่านเขาไม่รู้จะแนะนำยังไงเนาะ เพราะก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง ไม่เอาไปอิน ไม่เอาไปนอย ไม่เอาไปดราม่ากันนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเราเริ่มอ่านไพ่กันเลย เริ่มจากการ สับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมาแปดใบนะคะ ฝั่งเขาแปดใบ ฝั่งคุณแปดใบนะคะ สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เจ็ด ค่ะ แปด ค่ะ โอเค ฝั่งคุณนะคะ ก็ฟังเป็น แนวทาง ฟังเป็น guideline ฟังเป็นวิทยาทาน ฟังเพลินๆนะคะ เบื้องต้นก็อย่างที่โบบอกว่าให้เช็คพลังงานก่อน ใช่ราศีคุณไหม ใช่วันที่เกิดคุณหรือเปล่า ใช่ energy ของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ อืม คิดว่าเราฟังเรื่องราวดีๆ แล้วก็ อาจจะดีก็ได้ อาจจะไม่ดีก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้ แต่ก็พยายามดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆไปเนาะ สอง สี่ หก เจ็ดค่ะ แล้วก็แปดค่ะ ไป เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ปกติสักเท่าไหร่นะคะ เสียงอาจจะต่ำๆนิดนึงเพราะว่า ไม่ค่อยสบายเนาะ ฝั่งเขานะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดของเขาก่อนเนาะว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ เขาก็อาจจะเกิดในราศีพิจิกนะคะ เกิดราศีพิจิกนะ ระหว่างการรับชมรับฟังเนี่ยเรามันจะมีราศีขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นก็ ฟังไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> ฝั่งคุณมีนกรกฎพิจิกนะคะ ฝั่งเขาเกิดพิจิกนะคะ ทีนี้ฝั่งเขาโบเห็นพลังงานของคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะ ฝั่งคุณก็มีนกรกฎพิจิก เรื่องราวที่ตอนนี้มันเป็นตัวเขาบอกว่าเขากำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง กำลังจะก้าวผ่านก้าวข้าม อะไรก็ตามที่มันเป็นอุปสรรค ณตอนนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ นะ อะไรที่มันเป็น สิ่งที่มีคนแบบเคยร้องขอเคยแบบ อ่าขอร้องหรือเคยขัดขวางเขาอะเขาจะพยายามก้าวผ่านแล้วเขาจะตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วก็ พอโบตัดภาพมาที่ไพ่เอ่อมองมาที่ไพ่ของคุณเนี่ย โบเห็นถึงคนที่กำลังนั่งรอสิ่งที่มันเป็น action ฝั่งเขาซึ่งโบมองว่าเขาน่าจะกำลังที่จะ ตัดสินใจที่จะ มา ให้หรือมอบอะไรที่ดีๆกับคุณซึ่งเป็นสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่แต่หวังว่าคุณจะไม่ปฏิเสธมันนะคะ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้อุ้ย ไพ่หกถ้วยขึ้น บางผู้บางคนเนี่ยที่มารับชมรับฟังคลิปเนี้ยคุณเริ่มต้นสถานะความสัมพันธ์ด้วยการรู้จักกัน ในลักษณะของพี่น้อง ในลักษณะของเพื่อนกัลยาณมิตรหรือความรู้สึกที่ดีๆที่มีการให้และรับที่เท่าเทียมกันนะคะไม่ใช่คนที่เจอกันปุ๊บเป็นแฟนกันเลยไม่ใช่คนที่เจอกันปุ๊บอ่ะดีลกันเลยอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละคุณน่าจะเจอกันในลักษณะของการที่โอเคตกลงแล้วเรารู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วโบมองว่าน่าจะสักระยะหนึ่งแล้วถึงมีการตัดสินใจในตรงนี้นะคะบางผู้บางคนมากกว่าหกเดือนนะไม่น่าจะต่ำกว่าหกเดือนน่าจะหกเดือนขึ้นไปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนกันมี connection ดีๆต่อกันในลักษณะของความห่วงใยความรู้สึกที่ดีๆให้กันนะคะ ฝั่งคุณนะคะขึ้นไพ่เก้าดาบ บอกว่าคุณกำลังเครียดอยู่หรือเปล่านะตอนนี้อาจจะเครียดก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร หรือว่าก็อีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับอยู่นะตอนนี้ก็ได้ นะคะ บางผู้บางคนอาจจะปวดหัว บางคนอาจจะเป็นไมเกรน บางคนอาจจะคิดเยอะคิดมาก หรือบางคนอาจจะเอาเรื่องระหว่างคุณกับเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ ทีนี้มันก็อาจจะส่งผลกับสุขภาพของคุณได้นะคะ ทีนี้โบมาดูของฝั่งเขาเพิ่มเติมนะคะทำไมพลังงานหน้าไพ่เขาดีจังเลย บางผู้บางคนอาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ เหมือนคุณ แล้วก็มีราศีสิงห์ด้วยนะ มีพลังงานของราศีสิงห์แล้วก็ราศีมังกรหนักๆไปที่ราศีสิงห์ราศีพิจิกราศีมังกร ฝั่งคุณ โอเค โบว่าคุณอาจจะกำลังคิดที่จะ เอาตัวเองมาอยู่จุดที่ เริ่มจะโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะ ไม่รู้ก่อนหน้านี้เจออะไรนะคะ มันทำให้คุณเกิดสภาวะของการแบบ โอ้ เมินเฉย เย็นชา มันเป็น energy ของคนเย็นชา โบว่าคุณกำลังเย็นชากับคนคนนี้อยู่ ซึ่งในขณะที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะมา สื่อสารหรือจะ action เพื่อที่จะให้รู้ถึงความรู้สึกของเขาอะ มันทำให้คุณรู้สึกกังวลเลยแหละ เอ้ย จะไปต่อหรือจะแบบ จะอะไรยังไง มันเลย มันเลยทำให้คุณแบบณตอนเนี้ย คุณยังทำแสดงพฤติกรรมในการ เย็นชาอยู่ เย็นชากับเขาอยู่ มีอีโก้ใส่เขาอยู่ โอเค หยิ่งออกแนวแบบ เขาจะ action ในลักษณะไหนก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เธออะไรอย่างเงี้ย แต่ใจลึกๆแล้วอะยังมีความรู้สึกดีๆให้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังมีความแบบความรักความอบอุ่นให้อยู่นะคะ ทีเนี้ยพอคุณอะอยู่ในโหมดเนี้ย เขาอะพยายามทำงานในความสัมพันธ์กับคุณนะ โบมองว่าเขาอาจจะตอนเนี้ยสิ่งที่มันเป็นตัวเขาอะ บางผู้บางคนอาจจะอายุต่างกันมาก เพราะไพ่มันขึ้นว่าพี่น้องเนาะ บางคนน่ะอาจจะอายุต่างกันมาก อย่างที่โบบอก บางคนน่ะต่างกันน่ะ อาจจะแบบว่ามากบวกลบอะ บวกลบหก หกปีเลยนะ เออ บวกลบหกปี บวกลบสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณสี่ปีอาจจะห่างกันแบบสี่ปี ห้าปี หกปีอะไรอย่างเงี้ยนะ บวกลบเนาะ บวกลบสี่ปี ห้าปี หกปีประมาณเนี้ยนะคะ นะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พอวัยหรือวุฒิภาวะมันต่างกัน วุฒิภาวะในที่นี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินนะ มันคือวุฒิภาวะทางทางอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ความนึกคิดอะค่ะ มันอาจจะมีโหมดของคนที่แบบคิดต่างกัน คิดกันคนละมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอะเกิดการทำงานในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยว ดูเพิ่มเติมให้ละกัน แต่โบรู้สึกถึงตัวคุณน่ะน่าจะอายุเยอะกว่าเขานะคะ ตัวคุณน่ะน่าจะอายุเยอะกว่าเขา แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบว่ามันมีความต่างกันในลักษณะที่คนนึงแบบจิตใจแบบอ่อนโยนมาก อีกคนนึงแบบแข็งกระด้าง แบบเออแบบแข็งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้โบมองว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างสำหรับเขาแล้วก็ได้เขาถึงต้องมาปรับในลักษณะนี้ ทีนี้ฝั่งเขานะคะขึ้นไพ่ The Chariot นะคะ ฝั่งส่วนฝั่งคุณได้ไพ่เหรียญ เหรียญนี้ก็คือเหรียญนี้แหละค่ะ โบมองว่าถ้าเกิดว่านะวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเนาะ คุณอาจจะเกิดในราศีเมษก็ได้ ราศีพฤษภก็ได้นะคะ ราศีกันก็ได้นะ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ มีนกรกฎพิจิก ส่วนตัวเขาเนี่ยมีกรกฎเพิ่มเติมด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็มีอย่างที่บอกไปราศีที่บอกไปตัวเลขในชีวิตนะคะ โฟกัสไปเลยค่ะ สำหรับตัวคุณนะคะ ติดเลขสี่ เลขเก้า เลข เลขหนึ่งเยอะๆ ส่วนตัวเขานะคะ ติดเลขแปด เลขหก แล้วก็เลขสองเยอะๆนะคะ ทีนี้โบเห็นถึงพลังงานของคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้สิ่งที่คุณทำกับเขาอะเหมือนตอนนี้มันกำลังสะท้อนกลับมาในลักษณะของกรรมเบาๆเลย ทำไมตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายที่จะต้อง action เข้าหาคุณอะทั้งๆที่เขาไม่คิดที่จะทำแบบนี้เลยนะ มันเหมือนเป็นกรรมเบาๆอะเออ เมื่อก่อนโบว่าคุณน่าจะพยายามทำงานในความสัมพันธ์พอสมควรเลยนะ ใช่ไหมนะ ถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ แต่ตอนนี้คนที่ทำงานในความสัมพันธ์หนักมากกว่า คือเขาแทน เหมือนเขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์หนักนะคะ เพราะอะไร เพราะเขาเริ่มรู้คุณค่าของคุณแล้ว เริ่มรู้คุณค่าสิ่งที่คุณทำและ เริ่มเข้าใจในสิ่งที่คุณทำแล้วว่าก่อนหน้านี้ที่คุณทำ อ๋อ ที่คุณพยายามแบบ action ใส่เขาในลักษณะที่แบบว่า อืม เป็นห่วง เป็นใย แบบ เออ ถามเช้าถามเย็น แบบถามไถ่สารทุกข์สุขดิบสม่ำเสมอ คอยตอบแชทไว อ๋อ มันเป็นเพราะเขา คุณเป็นห่วงเขานี่เอง อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าคุณแบบ เออ มีความมั่นคงกับเขานี่เอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะเดียวกันตอนนี้อย่างที่โบบอกว่าคุณก็เริ่มมีอีโก้ แล้วคุณก็เริ่มโฟกัสที่ตัวเองหนักมากๆเลย คุณโฟกัสที่เรื่องของการเงิน คุณโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง คุณโฟกัสที่เรื่องของทำยังไงก็ได้ให้คุณมีเงินเยอะๆเพื่อสนอง need ของตัวเอง ซึ่งณตอนนี้โบมองว่าบางคนน่ะไม่ได้สนใจตัวเขาเลย อาจจะสนใจแต่ว่าก็คงไม่ได้เหมือนเดิมอะค่ะ มันไม่ได้อยู่ในโหมดเดิม ทีนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค มันไม่ปกติ งั้นเขาก็ต้องแบบ เออ สลับกันเนาะ สลับกันทำงานในความสัมพันธ์เนาะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้แบบว่ามันประคองกันไปได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย พลังงานของเขาอะเป็นพลังงานของคนที่รู้ถึงกรรมเบาๆ รู้ถึงสิ่งที่เขาทำต่อคุณเบาๆอะค่ะนะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ เออ เดินทางบ่อยนะ เดินทางบ่อยไปนู่นไปนี่บ่อย ไม่ค่อยอยู่กับที่ จะอยู่ก็คงจะตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ นะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะ ฝั่งเขาโอ้ ใช่เลย เฮ้ย พลังงานของคุณนะคะโบเห็นได้ถึงแบบ มีความแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เบาๆ เอ๊ะ หรือจะแบบสงสารดี จะต้องเป็นห่วงกลับไปเป็นห่วง หรือว่ากลับไปสงสารดีกับคนคนเนี้ย <laughs> จะต้องสงสารดีไหม หรือจะต้องเป็นห่วง หรือจะอะไรยังไง เพราะว่าโหมดของคุณอยู่ในโหมดของคนที่เดินไปข้างหน้าและ แล้วพอเขากลับมา action ในลักษณะนี้ คุณก็มีความรู้สึกว่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เออ เป็นไงล่ะ เวลาไม่สน เวลาสนใจแล้วไม่เห็นค่า เวลาแบบเดินออกมาแล้วทำเป็นแบบ action เยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย คุณแบบออกแนวแบบประชดประชันทรงนี้เลยนะ แล้วมีความแบบ มีความ fierce อะ เออ มีความ fierce เบาๆ มีความแบบ <laughs> ยิ้มเบาๆอะ ยิ้มแบบ ไงล่ะ ไงล่ะ เออ ก่อนหน้านี้ให้ฉันวิ่งตาม ตอนนี้วิ่งวิ่งตามฉันเป็นไงล่ะ แต่เขาว่าดูเป็นคนที่ เออ มีความพยายามสูงนะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ เขาก็จะพยายามคิดว่า โอเค มันก็ มันก็คงแค่ตอนนี้ละมั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาเป็นเลือดนักสู้นะ เออ นะ อ่ะ ทีเนี้ยไพ่ของเขาขึ้นสามเหรียญนะคะ ฝั่งคุณขึ้นคิงดาบ พลังของ พลังของงานของคุณแบบมัน มัน fighter มัน มันเป็นในลักษณะของคนที่แบบ เชิดเชิดอ่ะ เออ เชิดเชิด เลิศเลิศ fierce fierce แบบพูดอะไรทำอะไรแล้วรู้สึกแบบว่าเขาก็จะกลัว โบคิดว่าเขากลัวคุณ เขาเลยกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ เพราะเขากลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไป เขากลัวว่าคุณนะคะ จะไม่สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อน เขาเริ่มวางแผนที่จะทำงานในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะมองว่าณตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไปโฟกัสเรื่องเงิน โอเค เขาก็จะ เขาก็จะมาโฟกัสที่เรื่องของการทำงานเช่นเดียวกัน เพราะมองว่าณตอนนี้การที่เราแค่แค่รักอย่างเดียวมันคงไม่พอไหม แค่รักแค่ความรู้สึกอย่างเดียวไม่พอไหม ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความมั่นคง เขาก็อยากจะวางแผนเรื่องความมั่นคงให้กับตัวคุณด้วยนะคะ เพื่อที่ความสัมพันธ์มันจะได้ไปต่อได้นะคะ เหมือนคุณกับเขาก็คิดไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะ แค่ตัวคุณเองอะค่ะ ณ ตอนนี้คุณอะเปลี่ยน energy เรียบร้อยแล้ว จากคนที่แบบว่าอ่อนโยน หรือจากคนที่ อืม เป็นโหมดของคนที่แบบอาจจะเคยวิ่งตามเขาแล้วหยุดอยู่กับที่ นั่งหยุดอยู่กับที่แล้วนะ ตอนนี้กลายเป็นว่าคุณเดินไกลออกมาแล้ว คุณน่าจะ move on ด้านอารมณ์หรือด้านความรู้สึกไปแล้ว และอาจจะเหลือความ ความ ความหวังดี ความปรารถนาดี ความ ความความรู้สึกเบาๆให้กับเขา แต่คุณคงไม่ได้รักเขามากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ได้รัก ไม่ได้ห่วง ไม่ได้แบบเอาตัวเอง ไม่ได้เอาความรู้สึกของตัวเองไปพันธนาการเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะนะ ทีเนี้ยฝั่งเขานะคะ ได้ไพ่โอ่งเหมือนเขาจะ action อะไรบางอย่าง อือหือ <laughs> ไงล่ะ ไงล่ะ มันเห็นถึงคนที่แบบ โอเค คุณกับเขาอะมันมีความเหมือนกันตรงที่ว่า ณตอนนี้อะไรที่มันคืออุปสรรคในความสัมพันธ์น่ะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะพยายามที่จะ ทำให้มันแบบ ทำให้มันจบ ทำให้มันเคลียร์ไป มันมีความสู้อะค่ะ มีความสู้ มีความแบบ รู้สึกไม่โอเคอะ เออ รู้สึกไม่โอเค ถ้าเกิดว่ามันเจอแบบ energy ที่แบบว่ามันเป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขามีความ มี มี energy ของเลือดนักสู้เหมือนกันนะ เออ นะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าการที่ตัวคุณเองอะค่ะ อยู่ในโหมดเนี้ย กลับมาอยู่ในโหมดเนี้ย น่าจะไปไฟ fighting เรื่องของการงานนะคะ เป็นหลักนะ ส่วนเขาเองอะ ก็น่าจะ action เรื่อง เรื่องการ อยากได้คุณมา คือถ้าเขาอยากได้คุณมาเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งโบแอบเห็นถึง คนที่มีความต้องการในลักษณะของการที่จะ อยากได้ ใน ในสิ่งที่เขาเคยได้อะค่ะ เออ อยากได้ในสิ่งที่เขาเคยได้กลับมา น่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่คุณพยายามแบบ สู้มัน พยายามทำมัน พยายามแบบคว้ามันไว้อะ เหมือนเมื่อก่อนน่ะ เขาคงจะยื้อคุณไว้อะค่ะ มันเป็นในลักษณะของการแบบ กลับมายื้อคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะ ทีนี้ขอบทสรุปนะคะ เบื้องต้นนิดนึงนะ ทีเนี้ยโบเห็นถึงคนที่ตัวเขาเองอะ เขาคงจะเหนื่อยเนาะ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้สิ่งที่ เขารู้สึกได้อะ เขารู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณคอยห่วงเขาเหมือนเดิม การที่ไม่มีคุณ เอ่อ อยู่ในโหมดของคนที่สม่ำเสมอกับเขาเหมือนเดิมอะ เขาอะ เขาเหงานะ มันมีความเหงา มันมีความคิดถึง มันมีความเคว้งอยู่ในนั้นน่ะ มันมีเหมือนคนที่แบบว่าขาดหายอะไรบางอย่างไป แล้วกำลังแบบเหมือนจะไปตามหา เหมือนจะไปตามหาสิ่งสิ่งนั้นกลับมาเพื่อที่จะให้แบบมาเติมเต็มตัวเองให้มันได้ ได้ ได้เต็มอ่ะ เออ แล้วก็สิ่งสิ่งนั้นน่ะ โบมองว่ามันน่าจะอยู่ที่คุณเนี่ยแหละ เพราะว่า ทุกอย่างอ่ะ โบเห็นถึงความเป็น ความเป็นคนที่เคยห่วงใยกันมาก่อน ห่วงมาก สม่ำเสมอมาก รู้สึกดีมาก แล้วก็รู้สึกแบบให้กันแบบ ให้ได้อะ เออ ขอแค่แค่พูดเถอะ อยากได้อะไรก็บอกหามาให้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นพลังงานฝั่งคุณ ทีเนี้ยพอคุณไม่ได้อยู่ในพลังงานนั้นแล้วอะ เขาก็จะรู้สึกเคว้ง เขาก็แบบเหมือนแบบเขาต้องตามหา เออ ต้องตามหาว่า ตกลงแล้วแบบ ไม่ได้นะ ต้องกลับมา เออ ต้องกลับมา พลังงานเขาคือแบบเดินตามหาคุณอะ เดินตามหาความรู้สึก หรือว่าอาจจะเดินตามหาสิ่งที่มัน สิ่งที่มันแบบมันหายไปอะ ในขณะเดียวกันนะฝั่งคุณนะโบเห็นถึงคนที่ มีกำแพงนะ เริ่มมีกำแพงให้เขา แล้วก็ แอบดูนะได้แค่แอบดูถามว่าออกมาไหมถามว่า action เลยหรือเปล่าไม่แล้วนะไม่ได้ action เหมือนเดิมบางผู้บางคนน่ะอาจจะแบบว่าบล็อกกันไปด้วยบล็อกแต่แค่แอบส่องบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกอะไรกันไปเธอก็ได้แค่แอบส่องแอบดูแอบมองหรือบางคนอาจจะไม่ได้บล็อกก็จริงแต่ว่ามันบล็อกความรู้สึกไปแล้วว่าอาจจะรู้ว่าณตอนนี้เราเป็นได้แค่พี่น้องเราเป็นได้แค่เพื่อนเราเป็นได้แค่นี้นะณตอนนี้ก็เลยรู้บางคนน่ะอาจจะคิดแค่ว่าณตอนนี้มันเป็นได้เท่านี้แต่อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ก็ขอดูไปก่อนเพราะพลังงานของคุณคือดูไปก่อน คุณเริ่มใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆหรือคุณเห็นในสิ่งที่เขาทำอ่ะแล้วมันสม่ำเสมอจริงๆอ่ะคุณอาจจะให้อภัยเขาแล้วก็จะกลับไป ทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะที่มีการให้และรับที่เท่ากันก็ได้แต่ตอนนี้โบมองว่าตอนนี้คุณอาจจะกลับไปสู่โหมดของคนที่เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมหรือรักและปรารถนาดีกันในลักษณะพี่น้องและเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะซึ่งมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มันบ่งบอกถึงความเป็นผู้ใหญ่นะคะเท่ากับว่าคุณมีวุฒิภาวะสูงนะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อะไรกันแค่นะตอนนี้เรารู้ว่ามันเป็นอยู่ในสถานะนี้ก็ให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะแต่โบว่าพลังงานยังไม่จบเพราะฉะนั้นใครที่อยากฟังในส่วนนี้นะโบจะเปิดไพ่ต่อแต่ว่าคุณน่ะใครที่อยากจะฟังอ่ะ อืม ขอเป็นในลักษณะของเป็นสมาชิกแล้วกันนะใครที่แบบว่าอยากฟังคลิปคลิปนี้ต่อไปฟังได้ที่คนที่เอ่อไปสมัครสมาชิกแล้วก็ฟังแล้วกันนะคะเพราะว่า อี พี เนี้ยโบว่ามันต้องมีเรื่องต่อมันมันต้องเป็นสตอรี่ต่อยังไงก็ต้องต่อเพราะว่ามันไม่จบแค่นี้เพราะคุณเนี่ยพลังงานของคุณคือการมองส่วนมองเฝ้าดูดูพฤติกรรมส่วนเขาคือการ ตามหา นะคะเดินออกไปเพื่อตามหา เพราะฉะนั้นอย่างที่โบบอกว่าใครที่อยากรับชมรับฟังต่ออาอาจจะมีเอ่อ อี พี ต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็สมัครสมาชิก กันไว้นะคะก็เดี๋ยวจะไป เปิดไพ่ต่อในในสมาชิกแล้วกันส่วนคลิปคลิปนี้นะคะใครที่พอที่จะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ดีๆก็น้อมรับไปนะคะอะไรที่มัน ไม่น่าดราม่าก็ไม่ต้องดราม่าเนาะเพราะว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะไม่ใช่พลังงานของเราก็ได้เนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ